IC Nurse เนี่ยต้องเรียนอะไรบ้าง ต้องขึ้นเวรดึกหรือเปล่า ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไหม ICN เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อพี่ปุ้ยนะคะ เป็นพยาบาลควบคุมการติดเชื้อนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า IC Nurse นะคะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะมาเป็นพยาบาลควบคุมการติดเชื้อนะคะ น้องๆ จะต้องจบหลักสูตรนะคะ พยาบาลศาสตร์ 4 ปีก่อนนะคะ จากสถาบันที่ได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลนะคะ ซึ่งพี่ปุ้ยก็จบมาแล้วนะคะ 4 ปีนะคะ จบตั้งแต่ปี 2549 นะคะ อันนี้ก็นานหลายปีมาแล้วนะคะ เป็นพยาบาลจริง ๆ มีใบประกอบโรคศิลป์จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่ตัวปลอมนะคะ จบ 4 ปีมาแล้วนะคะ สนใจที่จะเป็นพยาบาล IC หรือ ICN นะคะ ก่อนที่น้องๆ จะมาเรียน 4 เดือนนั้นนะคะ น้องๆ จะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ที่ปฏิบัติงานนะคะ ในหอผู้ป่วยหรือหน่วยตรวจผู้ป่วยต่างๆ อย่างน้อย 3 ปีก่อนนะคะ ซึ่งตามสถาบันต่างๆนะคะ ที่เขารับสอนพยาบาลเฉพาะทางนะคะ เขาจะกำหนด requirement นะคะ ว่าน้องจะต้องจบ 3 ปีมาก่อนนะคะ เพราะว่าการที่น้องได้ทำงานในหอผู้ป่วยต่างๆนะคะ หรือได้ดูแลผู้ป่วยเนี่ย มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ที่ทำให้น้องน่ะสามารถที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้นะคะ และน้องก็จะสะสมความรู้นะคะ ประสบการณ์ต่างๆนะคะ ในการดูแลผู้ป่วยนะคะ จะได้มองเห็นภาพนะคะว่าผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาเป็นยังไง ผู้ป่วยมีการใส่สายสวนต่างๆนะคะ หรือ device ต่างๆเนี่ยทำให้น้องได้เห็นภาพขึ้นนะคะ การตัดสินใจของน้องมีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ สำหรับสถาบันที่รับสอนนะคะ หลักสูตรเฉพาะทาง 4 เดือนนะคะ ก็มีอยู่หลาย ๆ สถาบันนะคะ คือ 1 เลยนะคะ ที่แนะนำก็คือ โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ก็เปิดสอนหลักสูตรเฉพาะทาง 4 เดือนนะคะ เป็นที่แรกในประเทศไทยนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็มีพยาบาลควบคุมการติดเชื้อคนแรกของประเทศไทย ก็จะเปิดประมาณเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะ ของทุกๆ ปีนะคะ น้องๆ ก็สามารถติดตามได้ตามเว็บไซต์ของโรงเรียนพยาบาลได้นะคะ ที่ 2 เลยก็คือที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่เนี่ยก็จะเปิดหลักสูตรเฉพาะทาง 4 เดือนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่นี่จะมีความพิเศษนะคะ ก็จะมีการสอนกรณีที่น้องคนไหนสนใจจะเรียนปริญญาโทหลักสูตรพยาบาลควบคุมการติดเชื้อเนี่ยก็สามารถไปเรียนที่นี่ได้นะคะ ที่ 3 ก็คือสถาบันที่ 3 ก็คือคณะพยาบาลศาสตร์ศิริราชพยาบาลของมหาวิทยาลัยมหิดลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะที่พี่พอจะรู้จักนะคะก็คือว่าที่สถาบันบำราศนราดูรนะคะ ก็ตรงกระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีนะคะ อันนี้ก็เปิดสอนหลักสูตรเฉพาะทาง 4 เดือนเช่นกันนะคะ การเรียนก็จะคล้ายๆกับที่น้องเรียนตอนปริญญาตรีนะคะ แต่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เร่งรัดนะคะ ก็คือจะย่อมานะคะ แต่ว่าก็จะมีการเรียนที่เป็นเรียนทฤษฎีนะคะ น้องๆอาจจะได้เรียนทฤษฎีเกี่ยวกับการวินิจฉัยการติดเชื้อนะคะ แล้วก็น้องๆอาจจะได้ขึ้นฝึกปฏิบัตินะคะ บนหอผู้ป่วยนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้ไป ดูดเสมหะ suction เจาะเลือดอะไรนะคะ แต่การขึ้นฝึกปฏิบัตินี้จะเป็นลักษณะของการที่น้องๆขึ้นไปเฝ้าระวังการติดเชื้อนะคะ ว่าคนไข้นะมีการติดเชื้อหรือเปล่านะคะ ดูข้อมูลนะคะ ดูการติดเชื้อดู progress notes นะคะ ดูฟอร์มประหลอดนะคะของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็น้องๆอาจจะช่วยในการวินิจฉัยนะคะ ว่าคนไข้มีการติดเชื้อหรือเปล่านะคะ ก็คือรีวิวหลักสูตรเฉพาะทาง 4 เดือนนะคะ พี่ตอบได้เลยนะคะว่าพยาบาล IC ส่วนใหญ่ไม่ต้องขึ้นเวรบ่ายดึกค่ะ น้องๆ ส่วนใหญ่เราจะทำงานนะคะ8โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะ แล้วก็ แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นบริษัทเอกชนอาจจะ5โมงเย็น7โมงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเราจะได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อดีที่พี่แบบชื่นชอบมากนะคะ แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พี่ปุ้ยเนี่ยตัดสินใจมาเรียน ICN นะคะ เพราะว่าจะมีครอบครัวมีเวลาให้ครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้หยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ ICN ยกเว้นบางกรณีก็คือกรณีที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อ เช่นการระบาดของฟลู A เมื่อปี 2009 และปัจจุบันเนี่ยก็คือมีการระบาดของโควิด -19 ซึ่งพยาบาลควบคุมการติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะทำงานหนักนิดนึงนะคะ ในการที่จะรับปรึกษานอกเวลานะคะ อาจจะรับโทรศัพท์ปรึกษานะคะ กรณีที่แบบมีเคสมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยบริหารจัดการอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะ แต่แล้วแต่นโยบายของแต่ละโรงพยาบาล แต่ว่า ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อเนี่ยพยาบาล IC อาจจะทำงานหนักนิดนึงนะคะ อาจจะต้องมาทำงานเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นบางช่วงนะคะ แต่น้องสามารถบริหารจัดการได้นะคะ แล้วแต่ในแต่ละโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าอาจจะทำงานล่วงเวลา ซึ่งกรณีนี้เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนะคะ น้องๆปี 10 ปีเกิดครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดน้องๆที่ยังสนใจอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะมาเรียน ICN แล้วก็มาเป็นพยาบาลควบคุมการติดเชื้อได้นะคะ ขอตอบเป็นคลิปหน้าได้ไหมคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วบทบาทของ ICN เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่เราสามารถบริหารจัดการได้นะคะ ก็หวังว่าน้องๆ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ในการที่จะตัดสินใจที่จะเรียนต่อนะคะ หลักสูตรเฉพาะทาง 4 เดือนนะคะ หรือว่าตัดสินใจที่จะมาเป็นพยาบาลควบคุมการติดเชื้อนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ